สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะก่อนอื่นหวานก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หวานนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ที่เข้ามารับชมรับฟัง ผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้นะคะหวานขอบคุณมากๆเลยจากใจนะคะก็ เป็นกำลังใจที่ ดีอย่างหนึ่งทำให้หวานเนี่ยกล้าที่จะออกมาพูดคุยมากขึ้นนะคะเพราะปกติเนี่ยเป็นคนที่ พูดไม่เก่งนะคะแต่อันนี้พยายามปรับปรุงตัวเองนะคะบางคลิปอะค่ะหวานอาจจะพูดติดๆขัดๆไปก็ขออภัยด้วยนะคะพอดีก็เป็นมือใหม่เหมือนกันเนาะทุกคนเอาเป็นว่าวันนี้นะคะหวาน จะมาเปิดไพ่นะคะให้พี่ไพ่ เล่าเรื่องนะคะว่าจะเป็น energy อะไรของใครนะคะอันนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนาะอย่าไปคิดมากนะคะดูเป็นจอยๆไปนะคะแล้วก็ยังไงอะสิ่งไหนที่ดีก็รับกลับไปสิ่งไหนที่ไม่ดีก็เอาทิ้งไว้นะคลิปนี้นะคะวันนี้หวานมา ใช้ไพ่นะคะไพ่โชคดีมีสุขนะคะไพ่ออราเคิลนะคะหน้าไพ่ก็จะน่ากลัวนิดนึงนะคะแต่ไม่ต้องกลัวนะคะบางครั้งบางทีการทำนายอ่ะมันแปลไปได้หลายอย่างนะคะไม่ใช่ว่าแปลแต่หน้าไพ่อย่างเดียวนะคะมันเป็นการจับ energy ต่างๆแล้วก็ดูภาพรวมต่างๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะพี่ไพ่ออราเคิลของเรานะคะต้องการบอกอะไรกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไพ่อาจจะติดเรทนิดนึง <laughs> ไพ่การเงินขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ ถ้าพูดถึงโดยรวมนะคะ energy หลักๆที่หวานจับได้คือนะคะ ถ้าบางท่านนะคะ ได้รับการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ ได้เงินที่สูงขึ้นนะคะ บางท่านก็ ทำงานนะคะ จนไม่มีเวลาให้ครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ บางครั้งบางทีก็หันไปใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะคะ หรือว่าใส่ใจตัวเองบ้าง อย่าทำแต่งานนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางทีอะค่ะ เวลาเราทำแต่งานอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เงินจริงๆ แต่ว่าบางครั้งบางทีคนรอบข้างของเราอะอาจจะต้องการการใส่ใจเนาะ อาจจะต้องการการใส่ใจ เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องไปหันไปดูแล ความรู้สึกของคนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของการ เรื่องเงินทองเงินหายนะคะ เงินหายหรือว่าของมีค่าเนี่ยตกหล่นนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าไพ่ออกมาเตือนด้วยนะคะ ว่าให้ระวังเงินทองของท่านให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีบางรายอะค่ะ ทำงานจนลืมไปเลยว่าวางเงินไว้ที่ไหน หรือบางท่านค้าขายนะคะ ก็คือวางเงินไปเรื่อยค่ะ ก็ระวัง ขโมยขโจรนะคะ แล้วก็ไม่งั้นก็คนที่เข้ามาในร้านที่เราไม่รู้จักอะค่ะ มาลักขโมย เงินของเราได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เป็นไปได้ให้ไปตรวจประจำปี สุขภาพประจำปีบ้างก็ได้นะคะ เพราะว่าเราทำงานมาอย่างหนักเนาะ เราทำงานมาบางท่านบางทีเครียดจากการทำงาน หรือว่าบางท่านบางทีแบบว่า เป็นลูกน้องเนาะ ก็คือโดนหัวหน้าตำหนิมา หรือว่าโดนหัวหน้าแบบเร่งยอด หรือว่า อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้ระวังในเรื่องของความเครียด แล้วก็การกินข้าวไม่ตรงเวลาด้วยนะคะ บางท่านก็ลืมกินข้าวไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ ช่วงนี้ก็อย่าดื่มเยอะนะคะ อย่าดื่มเยอะนะคะ บางรายก็ เครียดอะเนาะ ไปดื่มเหล้า ไปอะไรสังสรรค์หลังเลิกงาน แต่จริงๆแล้วอ่ะให้ระวัง ให้ไปเหมือนกับวันว่าไปตรวจสุขภาพประจำปีบ้างนะคะ บางครั้งบางทีอะค่ะ บางท่านก็เป็นกรดไหลย้อนนะคะ เพราะว่าดื่มแต่แอลกอฮอล์นะคะ มันทำให้เราเนี่ยกลายเป็นกรดไหลย้อนหรือว่าเป็นโรคกระเพาะได้นะคะ ไพ่ก็ ขึ้นมาเตือนนะคะ ให้ระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของการทำงานเนี่ย หวันก็ ไม่ห่วงนะคะ เพราะว่า บางท่านก็ได้ขึ้นตำแหน่งนะคะ ขึ้นตำแหน่งได้เงินเยอะกว่าเดิมนะคะ บางท่านก็ ยังไงอะ ค้าขายนะคะ เงินเข้าเงินไหลมาเทมานะคะ แต่ที่หวานให้ระวังเนี่ย ระวังเรื่องสุขภาพ แล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยนะคะ ว่าเพราะว่ามันมีเกณฑ์อันนี้ค่ะที่ขึ้นมา ก็คือเหมือนกับการนอกใจการจับได้เนาะ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> การนอกใจการจับได้นะคะว่า คือด้วยความที่เราอะทำงานเยอะนะคะ จนเราไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็หันไปใส่ใจคนรอบข้างบ้างนะคะ แล้วไงต่อเอ่ย ช่วงนี้ก็ให้ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะ อารมณ์ก็อย่าใจร้อนมากเกินไปนะคะ อารมณ์อย่าใจร้อนมากเกินไป แล้วก็ให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้นั่งสมาธิก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางครั้งบางทีเราเป็นคนที่โมโหรุนแรงนะคะ เราเป็นคนที่โมโหรุนแรง โกรธง่ายหายเร็วอะไรประมาณนี้ ให้ยับยั้งชั่งใจนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาเราโกรธมาเนี่ย หรือว่ายับยั้งอารมณ์ไม่ได้เนี่ย มันจะมีผลต่อการทำงานมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ใจเย็นนิดนึงนะคะ แล้วก็ไพ่อันนี้ขึ้นมาเตือนนะคะ เหมือนที่หวันบอก ให้ไปตรวจสุขภาพประจำปี แล้วก็ผู้ที่สังสรรค์บ่อยๆนะคะ ก็ให้เช็คระบบ ช่องท้องของตัวเองด้วยนะคะ เผื่อมันมีปัญหา อย่างที่หวันบอกว่าอาจจะเป็นกรดไหลย้อน หรือว่าเป็นโรคกระเพาะนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ บางครั้งบางทีร่างกายมันก็ บอกเรา ได้ดีกว่า นะคะเราควรไปเช็คสุขภาพประจำปีนะคะ ก็ระวังไว้นะคะ เพราะว่าเขาขึ้นเตือนมาประมาณ2ใบแล้วนะคะ ก็เบาๆลงนิดนึง จากคนที่เคยดื่มหนักหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ลดลงมานะคะ จาก3อาจจะเป็นขวดนึงอะไรก็ได้อะค่ะ เนาะ เราเอาสุขภาพเราไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการทำงาน บางท่านก็อาจจะแฮงก์นะคะ ไปทำงานไม่ไหว แต่บางท่านอะไปทำงานไหว แต่ว่าสุขภาพมาเต็มเลย สุขภาพแย่มากๆเลย ปวดท้องบ่อยนะคะ ปวดท้องบ่อย หรือว่า เป็นกรดไหลย้อน ขั้นที่ว่าขึ้นมาตรงคอแสบร้อนตรงกลางอกอะค่ะ มันเป็นไปได้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็ลดความใจร้อนด้วยเนาะ จริงๆคุณเป็นคนที่มีอำนาจบารมี คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ แค่ถ้าคุณระงับอารมณ์อะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือจะโฟลว์มากๆเลย ก็จะแบบว่าผู้คนจะเข้าหาเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางครั้งบางทีคุณเป็นบางคนนะคะ เป็นหัวหน้างานหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการน่ะ ดูหน้าดุๆอย่างเงี้ย ไม่มีคนเข้าใกล้ แต่ว่าถ้าเราลองยิ้มแย้มแจ่มใสอะ หนูว่ารับรองว่ามีคนเข้ามาเยอะแน่นอน เนาะ เนี่ยค่ะ อย่ารอคอยวันเวลานะคะ อย่ารอคอยวันเวลา ที่จะเทคแคร์ดูแลคนรอบข้างนะคะ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร ก็กลับไปถามไถ่คนรอบข้างบ้างว่า หรือใครที่มีพ่อแม่ หรือว่าใครที่มีคู่รักอะค่ะ กลับไปดูแลเนาะ พวกเขานะคะ เพราะว่าบางครั้งบางทีพวกเขาอาจจะต้องการความรักจากคุณก็ได้นะคะ เป็นแบบนี้เนาะ แล้วไงอีกคะ เนี่ยค่ะ หาเวลาว่างไปทำกิจกรรมด้วยกันก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะไป รีแลกซ์ที่ไหนก็ได้ หากิจกรรมทำร่วมกันน่ะค่ะ ให้ความสัมพันธ์น่ะมันดีขึ้น บางท่านบางรายนะคะคบกันมาตั้งนานนะคะ ก็เลยหมด passion หมดอะไรต่อกันน่ะค่ะ คือเหมือนกับว่าหมด <chuckles> หมด passion หมดความต้องการน่ะ เออ หมดความต้องการไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากแบบว่า คืออยากกระชุ่มกระชวย เห็นหน้ากันก็เบื่อ อยากกระชุ่มกระชวย เห็นคนข้างนอกกระชุ่มกระชวยกว่า อะไรอย่างเงี้ย เนื่องด้วยมันมาจากที่ตัวเราด้วยนะคะ คือว่าเราเนี่ยอาจจะทำงานเยอะเกินไป ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ดูแลตัวเอง บางครั้งบางทีอะ มันก็เป็นไปได้นะคะที่ว่าคนเราคบกันระยะยาวอะ มันก็จะอะไรๆมันก็เบื่อกันน่ะเนาะ แต่อยากให้รู้ไว้ว่า ถ้าเราหากิจกรรมอะไรมาทำเกี่ยวกับในครอบครัวบรรยากาศมันก็จะกลายดีดีขึ้นเนาะทุกคนเนาะไม่ควรเพิกเฉยกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ณขณะนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศอะไรมั่งพากันไปเที่ยวไปทานข้าวหรือว่าทำกิจกรรมอะไรก็ได้ค่ะที่สร้างความประทับใจขึ้นมาใหม่ความตื่นเต้นเร้าใจขึ้นมาใหม่นะคะมันทำให้ชีวิตคู่อะไม่เบื่อหน่ายกันนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะบางท่านก็คือคุยด้วยกัน 2-3 คำไม่ได้ก็เป็นทะเลาะกันนะคะเนาะก็ยังไงก็ชวนกันไปทำกิจกรรมข้างนอกพาไปเดินเล่นไปวิ่งไปทำบุญหรือว่าพากันไปอะไรก็ได้อะค่ะเพราะว่าไพ่เขาขึ้นมาค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะคะแต่ว่าถ้าจับ energy จริงๆอะเขาไม่ได้เป็นเหมือนที่หน้าไพ่เสมอไปนะคะก็คือว่าอยากให้ใจเย็นลงอะไรที่พูดไม่ดีกันก็ค่อยๆพูดนะคะทุกคนค่อยๆพูดค่อยๆจากันเนาะใช้เหตุผลในการพูดกันนะคะแล้วก็บางท่านก็ต้องกลับมาดูแลตัวเองให้ดูแลใส่ใจสุขภาพตัวเองให้ตัวเองเนี่ยฟิตเฟิร์มสม่ำเสมอดูแลตัวเองให้แบบว่าเหมือนกับว่า สมมุติว่าวันเราอายุ 40 up เนาะหรือว่า 30 up ก็แล้วแต่เราต้องดูดีตลอดเวลาเราต้องให้ร่างกายเราเนี่ยแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาเพื่ออะไรเพื่อตัวเราเองนะคะเราก็จะได้สุขภาพดีด้วยแล้วก็หน้าตาก็จะอ่อนกว่าวัยนะคะไม่ควรปล่อยตัวเองให้เป็นแบบว่าให้อ้วนเกินไปนะคะเพราะว่า 1 จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของร่างกายนะคะ 2 อาจจะเป็นแก่ก่อนวัยนะคะทุกคนก็ หวานก็อยากจะมาบอกให้ทุกๆท่านนะคะว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นหลักเพราะว่ามันขึ้นมาด้วยเนาะสองอย่างนี้นะคะก็คือดูแล take care คนรอบข้างนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะหลักๆวันนี้เลยนะคะในส่วนของเรื่องเงินทองอะค่ะเหมือนไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าหน้าไพ่อะมันขึ้นมาดีมากๆเลยนะคะคือเงินทองเนี่ยไหลมาเทมาค้าขายดีนะคะแล้วก็ได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานนะคะอันนั้นน่ะหวานไม่ห่วงแต่ว่าห่วงแค่ว่าเรื่องสุขภาพแล้วก็เนาะคนใส่ใจคนรอบข้างนะคะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่าคนที่อยู่ด้วยกับเราก็ตามนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็ <laughs> หวานขอลาขอจบคลิปไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ก็สวัสดีค่ะบาย